สวัสดีค่ะ ตามไปกับ MameawJa อยุธยาเดอะซีรีส์ วันนี้พามาทำบุญไหว้พระที่วัดหน้าพระเมรุราชิการาม แต่ชาวบ้านที่นี่นะคะจะเรียกสั้นๆว่าวัดหน้าพระเมรุค่ะ จุดแรกจะพามาไหว้หลวงพ่อพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชร บรมไตรโลกนาถ ชื่อยาวมากๆเลยนะคะ ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ใหญ่เป็นจุดแรกที่เราเข้ามาสักการะค่ะ จากโบสถ์ใหญ่เราเดินเลาะมาด้านข้าง จะมีวิหารน้อยนะคะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระคันธารราช ทำจากศิลาเขียวที่มีองค์เดียวในโลก มีอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราพาเดินมาด้านหลัง จะเป็นอีกหนึ่งวิหารนะคะ ที่ประดิษฐานของพระพุทธลีลา อายุกว่า แปดร้อย ปี สร้างสมัยลพบุรีค่ะ ใครได้มีโอกาสมาเที่ยวที่อยุธยา อย่าลืมแวะมาสักการะบูชากันได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ